What are you doing?
Helping
หืม
Helping
อืมอ๋อ helping วิ
อืม
เด็กพับถุง
เด็กครับ
เด็กพับถุง
ครับ
Let's say
เด็กพับถุง
เด็กพับ
เด็ก เด็กพับ
เด็กพับถุง
ถุง
Yes. How is it?
อืม
Enjoy.
ได้
เด็กพับถุง
ครับผม
ไอ้บ้า ไอ้บ้า ร้อนไหม
อืม
ร้อนไหม
มันไหม
ร้อนไหม
What is it?
Hot.
อืม Hot ร้อน
What?
Hot ร้อน
โคตรร้อน
อืม
Say again.
Hot ร้อน
Take bath already.
Really?
Oh, <laughs> so hot. What? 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 <laughs> ไอ้บ้า
ครับ
ครับด้วยอะ <laughs>